ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ อยู่กับช่องนพดลนะครับ วันนี้เราก็จัดโครงกระทิงแดง SUBPER KS มานะครับ แกะกล่องมาเลย ผมเขาแถมน้ำมันสิ่งที่แถมมาก็มีน้ำมันเกียร์ครับผม สิบลิตร แล้วก็เสื้อ แล้วก็พวกสายคันเร่ง ปกติครับ แล้วก็วินหน้าครับผม โครงนี้ผมก็จะมาใส่เนี่ยครับผมคันนี้เปลี่ยน ของพ่อนะครับผม โครงตัวนี้ ล้อเป็นล้อวงสามสิบใบหน้าสี่นะครับ เดี๋ยวเราลองแกะดูเลยว่ามันจะสวยไหม เดี๋ยวเราดูพร้อมๆกันไปเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอหากรรไกรแป๊บนะครับ นี่นะครับ ก็สองเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วก็หนึ่งเกียร์ว่างครับผม ก็ถือว่าสีสวยมากเลยนะครับนี่ ก็มันสามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างครับผม ในทุ่งแล้วก็ หลังถนน นี่นะครับ เปิดแล้วนะครับผม หนึ่ง สอง สาม ว้าว สวยมากครับ มีรอยกล้องทับนิดหน่อย แต่ก็ลบออกครับผม ถือว่าดูดีเลยครับผม เอามาดูต่อไปเลยครับ นี่ก็ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งจะเคยซื้อโครงนะครับผม เพราะนี่ก็เป็นผมยังไม่เกิดเลยนะ โครงที่ใช้อยู่ก็ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดสักตัวเลยครับที่เห็นเนี่ย นี่ก็คือโครงตัวแรกครับผมที่ผมเกิดแล้วผมเลือกซื้อเองอ่ะ นี่ครับผม แจ่มเลย ทำสองลูกเตะอีก <laughs> ก็ใส่เครื่องยันมาร้อยยี่นะครับ เครื่องก็มีแค่สปริงอย่างเดียวครับผม สปริง สปริงกาวนา สปริงวาล์วแค่นั้นครับผม ไม่มีอะไรมาก เน้นใช้งานครับ นี่นะครับ แกะหมดเลยครับ ไม่ต้องเอาไว้ ของใช้งานอย่าไปคิดมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเขาว่าจะไปลองทำร่องน้ำนะครับ ผมจะลองไปถ่ายให้ดูถ้าไปได้นะครับผม ถ้าไปไม่ได้ก็ไม่มีคลิปครับ เพราะพรุ่งนี้ผมไม่รู้ผมต้องไปทำธุระหรือเปล่า แต่เดี๋ยวรูปน้ำไหนผมจะถ่ายให้ดู แต่คงจะอีกสักอาทิตย์หนึ่งครับ นี่เขามีสติกเกอร์เขียนว่าอะไรครับนี่ กรุณาใส่เกียร์สองขณะจอดหรือเลิกใช้งาน เพื่อยืดอายุสปริง เกียร์กรุณาใส่เกียร์สองขณะจอด เราก็ต้องใส่เลยครับผม ปึ๊บ มันคือสปริงอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็โครงตัวนี้ก็ซื้อมารวมล้อเหล็กก็สามหมื่นกว่าบาทครับ จากร้านวุฒินครสวรรค์ครับผม ตอนนี้เหล็กมันขึ้น มันก็แพงนิดหน่อยครับนี่ครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ถือว่าสวยงามมากครับ ดูครับ สติกเกอร์มีบวมนิดหน่อย ปล่อยมันดูนะครับ ใส่กิ๊กมากของใหม่ น็อต น็อตก็เป็นน็อตตากระทิงแดงเลยครับ นี่น็อตของเขาเลยครับ นี่หัวน็อต อันนี้ตีนเป็ดของผมนะครับ ไม่ต้องตกใจมันเก่าหน่อย เพิ่งไปทำงานมา นี่ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันคือกระทิงแดงตัวไหนครับนี่ ก็คล้ายๆกันนะครับเนี่ย ลักษณะรูปทรงครับ แต่นี่มัน โอ้โห อายุ สามสิบกว่า สามสิบกว่าปีแล้วครับเนี่ย นู่นหัวลากผมก็สามสิบกว่าปี ก็เครื่องนี้ก็สปริงช่างนบนี่นะครับ นี่ครับ SUBPER KS ตากระทิง เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังหนึ่งเกียร์ เต็มแจ่มเลย ตากระทิงแดง ตากระทิง ไม่ใช่กระทิงแดง แต่เราก็ติดปากเรียกกระทิงแดงกันแล้วเนาะ เกียร์แข็งตึ๊บแต่ผมเติมน้ำมันเกียร์แล้วนะครับสิบลิตร เดี๋ยวพวกนี้ต้องหาท่อน้ำยางมาใส่กันมันสึกครับผม ครับผม นี่ก็ที่ขึ้นลูกเตะลูกรอก นี่ก็ลูกลอกเขาลูกเตะ วิน วินเดิมเขาให้มาเท่าไหร่ครับเนี่ยเดี๋ยวผมวัดดูดิ สิบป่ะสิบเนาะ เพื่อนๆอยากดูทำ พวกพี่ๆเพื่อนๆอยากดูทำสองลูกเตะนะครับเดี๋ยวก็ถ้าอยากทำเดี๋ยวจะทำให้ดูครับผม แต่ขอใช้งานโครงสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ให้เฟืองมันเข้าที่ก่อนครับผม ให้มัน สักครึ่งปีสัก สามสี่ เดือนนะครับให้มันหมดประกันก่อนครับเกิดโครงมีปัญหาเราจะได้เปลี่ยนหรือแก้ได้ครับผม มีสีถลอกนิดหน่อย เกิดจากการเบียดทับกันมาครับ ล้อ โดยรวมแล้วก็สีสวยครับผม ล้อนี่ก็ใบตั้งอยู่นะครับผมเนี่ย ใบหน้าสี่ก็ถือว่าพอได้แล้วนะครับคน พ่อใช้ครับไม่ได้ใช้เองครับ นี่ก็ที่ปรับความตึงหย่อนสายพาน ครับผมเดี๋ยวยังไงจะใส่แล้วเดี๋ยวจะลองเดินให้ดูครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ